สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็เป็นควันหลงวันแม่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศความน่ารักน่ารักของน้องลีโอ แล้วก็คุณแม่เพนมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโอนะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก แม่เพน แม่น้องลีโอ รักนะเหม่ง วันนี้ขอให้เหม่งเป็นเด็กดีของแม่และแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไป ตั้งใจทำงาน เฮงเฮงปังปังนะครับ รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะเมง และอิโมจิรูปหัวใจสองดวงนะคะ ก็พร้อมกับโพสต์ภาพบรรยากาศนะคะ น่ารักและก็อบอุ่นมากๆนะคะ คือน้องลีโอนะคะ ได้นำมาลัยดอกมะลินะคะ มามอบให้คุณแม่พร้อมกับก้มลงกราบที่เท้าของคุณแม่นะคะ ก็น่ารักมากๆนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าหลายๆครอบครัวนะคะ อยากให้มีภาพแบบนี้น่ารักสุดๆค่ะ ต่อด้วยคิวงานของน้องลีโอนะคะ น้องก็มีคอนเสิร์ตนะคะ งานเกษตรแฟร์หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ น้องขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ แล้วก็วันที่ สิบแปด น้องก็บันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอนะคะ สามารถให้กำลังใจน้องอยู่หน้าจอทีวีทางช่อง Workpoint 23 นะคะ รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ต่อด้วยโพสต์ของน้องลีโอนะคะ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าหักโหมทำงานที่เกินกำลัง พักบ้างนะ ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง อยู่กับโอไปนานๆ รักแม่นะครับ แม่เพนน้องลีโอ ก็เป็นโพสต์จาก เฟซบุ๊ก นะคะ ของน้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้และแม่เพนแม่น้องลีโอไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม เฟซบุ๊ก ของน้องและของแม่นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ตามที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ